สวัสดีค่ะ กินกับป้าเล็กค่ะ เมนูวันนี้นะคะ ต้มยำเต้าหู้ไข่หมูสับค่ะ แล้วก็วุ้นเส้นนะคะ มากินด้วยกันค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะคะ น้องเดือดนานแล้ว เมนูวันนี้นะคะ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ แซ่บๆเลยทุกคน แบบรสจัดจ้านมากๆนะคะ บรรยากาศแบบนี้นะคะ หลังจากฝนตกเนาะ นี่นะคะวุ้นเส้นใสๆนะคะ มากินด้วยกันนะคะ อุ้ยร้อน ร้อน อันนี้เป็นน้ำซุปที่ตักออกไว้นะคะ เพราะว่าเขาเดือด เดือดแรงนะคะ เดือดแรงแล้วก็ล้น ก็เลยตักออก ไข่ค่ะ ไข่ ขอให้ไข่สุกก่อน เต้าหู้ นี่ เต้าหู้ไข่ วิธีทำนะคะ ดูได้ที่ช่องป้าเล็กชาแนลนะคะ ลงสูตรไว้อยู่ที่นั่นนะคะ ตักออกไว้ก่อนค่ะ มันร้อน หมูสับ สุดยอดมากเลยทุกคน เปรี้ยว เผ็ด แล้วก็ตามด้วยเค็ม ครบรสมาก ร้อน <laughs> ทั้งร้อนทั้งแซ่บ สุดยอด เมนูนี้แนะนำเลยค่ะ กินเป็นกับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ดี หรือว่าจะกินเพื่อสุขภาพ ลดความอ้วนก็ได้นะคะ แซ่บ แซ่บจริงๆทุกคน แซ่บมากๆ มันร้อนกินคำใหญ่ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ อร่อยมาก โอ้ย โอ้ย ต้มในหม้อแบบนี้แล้วก็เสิร์ฟในหม้อแบบนี้พอดีเลยค่ะแบบไม่ต้องตักใส่ถ้วยเนาะ เราจะได้กินแบบว่าร้อนๆ ทั้งร้อนทั้งเผ็ด ถ้าบ้านใครมีเด็กก็ ตักให้เด็กก่อนนะคะแล้วค่อยใส่พริก ไข่สุกแล้วนะคะ โอ้ยสุดยอด อิ่มแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ทุกไลค์และก็ทุกแชร์ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูแซ่บๆนะคะ